มันก็จะแบบถลายเฮ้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 ยเสียทรงเสียทรง เสียทรงโอ้ยโอ้ยโอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม เราก็มาอยู่กันในเกม Snow Runner อีกเช่นเคยนะครับ ก็อันนี้ผมก็ขับกลับมานะ ถึงกาลาดแล้วคันนี้ จากที่เราไปส่งไม้เฟลไปนะ สรุปแล้วผมเข้าใจแล้วว่า ไอ้จุดเนี้ยมันรับแค่ long log ครับผม ส่วน medium log เนี่ย ผมต้องวิ่งมาส่งที่ เนี่ย อะไรอะ อะไรมิวมิวสักอย่างนะ อยู่ที่ Island Lake ก็คือเราต้องวิ่งเข้าอุโมงค์นี้นะครับ ประเด็นคือเราต้องวิ่งมานี่นะแล้วเข้าอุโมงค์นี้นะ แล้วต้องใช้ medium log เนี่ย3เดี๋ยวผม จะหาพ่วง ดูว่ามันมีพ่วงไหมที่เป็น medium log อีก2นะ เพราะจริงๆคือตอนเนี้ย ทำไมเอ่ย หรือว่ามัน ขายไม่ได้เหรอ อ๋อเดี๋ยวนะ จะขายพ่วงไว้พร้อมไม้เลย เดี๋ยวผมลองไล่ดูก่อนนะ เอางี้ผมถอดพ่วงนี้ไว้ดีกว่า เพื่อจะไม่เป็นการแบบยุ่งยาก นะจอดมาไว้นี่แหละโอเค นี่แหละจอดระเกะระกาชิบเป่งเลยวะ ขออภัยกันด้วยนะ ไม่แน่ใจว่า มันจะมีหางที่มันแบบไอ้นี่ไหมหรือเราต้องเปลี่ยนแบบ ไปใช้เป็นแบบเทเลอร์ เลื่อนดูกันเอ้ยไม่ใช่ดิ คือใช้แบบนี้มันก็ไม่น่ามันน่าจะมีข้อมูลนะ มันไม่มีข้อมูลไงผมก็เลยไม่รู้ไง หรือหาหางที่มันแบบ นี่อะไรเนี่ย ลอง log short trailer 3น่าจะแจ้งรายละเอียดให้เราเข้าใจหน่อยอะท่านผู้ชม นี่เจอแล้วคูณ3โอ้อย่างนี้นี่ medium log คูณ3เลยนี่อันนี้อันเดียวจบเลย แต่รถ รู้สึกว่ารถเรามันจะแบบ ผมว่ามันไม่น่าจะลากได้โอเคอะ เดี๋ยวผมอาจจะต้องเปลี่ยนรถอีกแล้ว เอารถที่ลากแล้วแบบคิดว่าใช้งานได้ดี อันนี้ก็ Trailer of Medium Lock คูณ3อีกอ๋ออันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ต้องค่อยๆดูอะครับ อ๋อนี่มันเป็นลอง คือบางเทรลเลอร์มันก็ใช้ไม่ได้อะท่านผู้ชม ประเด็นคือเราต้องค่อยๆดูอะครับ เห็นว่านี่เป็น long log อะไรแบบยาวเลย โอเคโอเคเดี๋ยวคันนี้จอดไว้นี่ดีกว่า วิ่งไม่ได้ อ๋อ <laughs> ผมไปกดโดนนี่ ไปกดโดนเกียร์ผมกำลังคิดอยู่ว่า คันนี้ผมจะไปไหนดี ถ้าเราไม่ใช้คันนี้เราใช้คันไหนได้บ้างเดี๋ยวดูนะ ผมว่าคันนี้ไปเปลี่ยนเป็นรถนี่ไหมโอล่า มันจะโอเคป่าวะ มันน่าจะมีแบบ เดี๋ยวก่อนนะ เราลากได้นะเดี๋ยวเราไปเซ็ตคันนี้ใหม่นิดนึง นะแล้วเดี๋ยวเราไปลากนี่ได้อยู่แหละ โอเคโอเคเซตได้บ้างนะคันนี้ เซตปุ๊บตู้เทรลเลอร์เอ้ยไม่ใช่ตู้เทรลเลอร์มันตู้อะไรสักอย่าง ผมอยากจะเซตแบบเป็นพวกอุปกรณ์ ไอ้ตัวนี้ช่วยอะไรเนี่ยไม่มีอะไร repair มียาง ผมอยากได้ครบอ่ะแบบมีน้ำมันด้วยอ่ะมีเหรอวะ อันนี้เหรอนี่ full tank มีน้ำมันด้วยอันนี้ อ๋อถ้าอันล่างก็ได้เยอะกว่านะครับท่านผู้ชม คืออะไรเอ่ย ผมสนใจตัวนี้มากเลย full tank นะ full tank น้ำมันไม่เอา โอ้ยแบบใหญ่ใหญ่มีใหญ่กับเล็กนะ โอ้ยนี่ว่าทุกของ เคนเราคงไม่ได้ใช้ผมจะใช้ตัวนี้ นี่เดี๋ยวผมใช้ตัวนี้ไปเพราะว่ามันมีทั้ง repair มีน้ำมัน 2,000 อ่ะ เอานี้ครับผมเปลี่ยนรถ โอเค เพื่อใช้มันเหมาะกับงานนะครับผม เพราะว่าเราต้องเดินทางไกลครับจะได้เรื่องหรือเปล่าไม่รู้นะท่านผู้ชม แต่รถคันนี้แรงอยู่ครับผมไม่น่าห่วง แต่ที่น่าห่วงคือมันไม่มีเคนท่านผู้ชม แต่ผมคงไม่คว่ำหรอกผมคงเลิกคว่ำแล้วล่ะ ทีเดียวก็คงเพียงพอแล้วในการคว่ำ เดี๋ยวนะมันจะมีอยู่ ข้างบ้านเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ นี่ผมเอาอันนี้ ผมซื้อไม่ได้ เอ้าไอ้รถนี่มันใส่พ่วงไม่ได้เหรอวะ ป้าโถเอ้ยท่านผู้ชม ปล่อยไก่อีกแล้วกู โอ้โหอะไรกันนี่ โอ้ ตายตายตายไม่ใช่คันนี้มั้ง เอามาเอาเมอร์เซเดสนี่คันนี้ โอเคเราคันนี้ โอเค โอเคโอเคขออนุญาตกดกลับไปนะเพื่อเป็นการรวบรัดนะครับผม โอเคโอเค แล้วเราก็ ไปซื้อพ่วงใหม่นะ คือไอ้พ่วงตัวนั้นนะมันเป็นพ่วงแบบบรรทุกไม้ยาวๆไง แต่เราไม่ต้องการไง แต่คันนี้มัน มีถังน้ำมันเปล่าวะ งั้นผมขอดูถังน้ำมันก่อน refill ได้ไหม อ๋อมันมีสต็อกอยู่มันมีสต็อกอยู่ครับผมท่านผู้ชม โอเคน่าจะได้อยู่ มันมีถังน้ำมันอยู่นะ ผมเห็นมันมีเทรลเลอร์อยู่นะครับ ไหนไม่ใช่เทรลเลอร์ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม เทรลเลอร์อยู่ผมจะต้องค่อยๆเลื่อนนะ คือถ้าเลื่อนเร็วมันจะพลาดนี่ ผมต้องใช้ตัวนี้นะครับ คูณ3พอดีกันนี้เลย โอเค ลองอีกรอบหนึ่งท่านผู้ชม ไปออกเดินทาง น่าจะขึ้นได้นะอันนี้ เร็วนี่เลย มาเราเต็มถังนะครับน้ำมันมี260ลิตรเองนะ น่าจะพอแหละวิ่งไปไม่ได้ไกลมากนะ แต่ว่าเดี๋ยวขากลับเราต้องแวะเติมคือเราต้องวิ่งตัดไอ้นี่นะ ไม่รู้ EP เดียวจะเอาอยู่ป่ะไม่รู้ เพราะเดี๋ยวขากลับเราต้องวิ่งผ่านตรงนี้อยู่แล้วไง ผมก็ยังไม่แน่ใจแล้วผม เอามาใช้งานแล้วผมจะประสบความสำเร็จรอบนี้ผมจะประสบความสำเร็จไหม รอบที่แล้วผมมันเหมือนกับใช้พ่วงคนละตัวกันอะ ใช้เทรลเลอร์ใช้หางคนละอันกันมันก็เลยแบบขึ้นไม้ไม่ได้ไง ติด เพราะผมกำลังคิดอยู่ว่ามันเหมือนกับ คือเราความเข้าใจเราคิดว่ามันเป็น long log มันก็น่าจะใช้ได้ไงแต่เราไม่รู้ว่าเฮ้ยมันจะต้อง ขึ้นส่ง medium ให้มันหมดก่อนหรือเปล่า โอเคใส่ให้หมดใส่ให้หมดใส่ให้หมด รีบครับรีบไปไวเลยรีบ เดี๋ยวเข้าไป ไปไวหน่อยสิพนม ขออนุญาตดื่มน้ำครับ โอ้โหจะได้อยู่ คันนี้มันลงได้สาม medium log อ่ะ ก็ตรงสเปคที่เราจะต้องไปส่งกันพอดีแหละ แล้วทีนี้ก็ต้องมานั่งเหนื่อยกับ ไอ้ไม้ที่ว่า long log เนี่ย ว่ามันต้องขึ้นยังไงอะไรยังไงนะแล้วค่อยมาค่อยๆแกะไปทีนิดแล้วกัน เราไม่รีบร้อนอยู่แล้วเราสายเรื่อยๆเอื่อยๆเฉยๆกะทำสัก1,000 EP ไปเลย SnowRunner ดีไหม เล่นมา 20 EP แล้วเพิ่งขยับไปแค่ 1-2% <laughs> จริงไหมท่านผู้ชม ก็ยืดเยื้อเลย เป็นอย่างเงี้ยครับผมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ ค่อยๆไปกัน ความสนุกมันอยู่ที่ตรงค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยแหละครับ หนังจบเร็วก็ไม่ค่อยมีคนดูหนังต้องนานๆหน่อยถึงจะจบไหม เหมือนเราเล่นเกมมาแหละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมจะทำให้มันจบเร็วไง ผมก็ตั้งเป้าไว้ EP ละประมาณ20 นาที แล้วก็ค่อยไปมันเรื่อยๆอย่างเงี้ย โดยที่เราแบบไม่ต้องรีบร้อนมากอะนะไม่มีเกมเล่น เล่นเกมอื่นไม่ค่อยเป็นหรอกเป็นในเกมรถ โอเคโอเค อย่าเอ่ยสิพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มไม่ค่อยมีแรงหรือไปแวะเปลี่ยนเครื่องดีกว่าไหม แรงไม่ค่อยอยากจะมีเลย ไปกันได้อยู่นะ คือจริงๆรถเนี่ยคือผม ชอบที่มันเป็นแบบ10 ล้อผมว่ามันเท่ว่ะ จริงๆนะ ถ้าล้อมันเยอะเกินมันก็แบบมันก็ดูแบบเวอร์ๆไปหน่อยเนาะ EP นี้ผมจะไปรอดไหมเนี่ย เพราะดูพี่แกแล้วจะแบบ เหมือนไม่ค่อยมีแรงเลยว่ะ จริงนะท่านผู้ชมเหมือนพี่แกไม่ค่อยมีแรงเลยครับ ดูดิ นี่เดี๋ยวบรรทุกไม้มาเต็มคันผมจะไปได้ไหมเนี่ย แต่จริงๆบางทีเล่นไปแล้วแบบมันตื้ออะคิดไม่ออกนอนดึกด้วยมั้งก็ขออภัยกันด้วยนะ เล่นไปแล้วมันแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ต้องขออภัยกันด้วยท่านผู้ชม อย่าว่ากันนะ โอเคโอเคโอเคเรามาถึงแล้วเรามาถึงจุดหมายแล้ว ผมว่าผมจะ วนแล้วก็ถอยท้ายเข้า ท่านผู้ชมคิดเห็นเป็นไงเพราะเดี๋ยวผมต้องเดินหน้าออกทางนี้ไง เดี๋ยววนซ้าย ไอ้อันนู้นมันกลับไม่ใช่นะ กลับขึ้นไม้แบบลองล็อกไม่ได้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรยังไง เราอันนี้ไปส่ง โอ้ย เลี้ยวผิดทางเลี้ยวผิดทาง เลี้ยวผิดทางท่านผู้ชมเลี้ยวผิดทางว่ะ เอาค่อยตีวงเข้าไปโอเคอย่าไปเบียดอย่าไปเบียดนะอย่างเงี้ยไม่เบียดเลยครับผม กระเด้งออกมาเลยไม่มีการเบียดเลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า เฮ้ยผมว่าเราขึ้นได้สบายแล้ว มันต่างกันตรงไหนวะ นี่ไงดูนะ โอ้โหเต็มพิกัดครับท่านผู้ชมนี่ ไงเล่า เดือนพาอะไรนี่เต็มพิกัดครับผม มีเดียมล็อก3อันเราก็จะไปส่งจุดหมายที่ อีสแลนด์ อากิหรืออะไรลาเก้หาอะไรก็ไม่รู้หาไม่ออกออกไปกันด้วย นี่ต้องวิ่งมาเข้าอุโมงค์นี้ อุ้ยก็วิ่งไกลนะเนี่ย วิ่งตัดเติมมันแล้วก็วิ่งออกมาโอเคไม่เป็นไร ลุยกันไป โอ้ยเลี้ยวไปไหน เต็มคันครับไม้เต็มคันครับผม ไม้เต็มคันครับ นี่จริงภาพเนี่ยมันต้องออกมาเป็นแบบนี้ไม้เต็มคัน ไม่ใช่เอาพ่วงมาแล้วบรรทุกอะไรไม่ได้อายก็ชิบหาย โอเคนี่โอ้ยเต็มคันเลยเว้ย ดูดิดูดิดูดิ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขา ขึ้นเนินแล้วลื่นอยู่นะลื่นอยู่ ดูดิโอ้โหลื่นครับผม แต่เรายังใช้โฟร์วิวนะเดินขับเคลื่อน ทุกล้อขึ้นกันไปเรื่อยๆเอื่อยขึ้นมาจ้า โอเคโอ้โห15 นาทีแล้ว เราจะจำกัดเรื่องของเวลานะครับผม ก็ต้องขออภัยกันด้วย พูดถึงผมใช้เครนอันนี้ก็โอเคอยู่นะหรือจะใช้เครนเป็นยกอย่างอื่นดีวะ ใช้เครนอันนี้ดีแล้วโอ้โหลงเขาก็ใส่ได้ครับผม ใส่ได้โอ้โหโช้คแตกไป2หมดแรง หมดแรงอีกแล้ว คือเนี่ยแทบไม่ต้องเลี้ยวอ่ะล้อมลงร่องไปตามร่องเลย โอ้ยลดน้ำหนักอันเนี้ยรู้สึกได้ รู้สึกเลยอ่ะจริงๆ เดี๋ยวนะโอเคโอเค โอเคโอเคไปไปไป โอเคเราผ่านฟาร์มแล้วนะครับ รถเราเยอะจริงๆจอดไม่เป็นที่ไม่เป็นทาง ขออนุญาตดื่มน้ำนะครับผม เฮ้ยฝนตกเม็ดว่ะ แต่คงไม่มีผลอะไรหรอกแค่ฝนตก ไปดิพนมไปวิ่งไปเรื่อยๆจุดหมายอยู่ข้างหน้าอีกไกล จริงผมว่าโอเคนะเนี่ย มันก็ถือว่ามันก็ไปของมันได้อะนะผม ขอดูแผนที่นิดนึงว่าเผื่อจะมีทางตัดวิ่งไปได้นะ ถ้าเราเลี้ยวขวานี่อ่ะอ๋อมันอยู่ตรงนี้ ค่าเท่ากันอ่ะเลี้ยวขวามานี่ ถ้าเลี้ยวขวาแล้วมาเหมืองไงจำเหมืองกันได้ไหมทุกคน เราไม่ไปเหมืองเราไป ตรงไปดีกว่าเลยแวะเติมมันด้วย เละนะครับเละนะครับเละนะครับ ก็น่าจะไหวอยู่นะไม่น่ายาก น่าจะชิลอยู่ค่อยๆเดินเดินเดินมาเรื่อยๆ เฮ้ยคันนี้มันกินน้ำมันวะดูดิวิ่งมาวิ่งกลับแค่นี้น้ำมันแม่งหมดไปครึ่งแล้วอ่ะ จริงนะเนี่ยไอ้นี่มันแดกน้ำมันนะเนี่ยซดน้ำมันเลย เฮ้ยอยู่ข้างไหนวะ ไม่ดูทาง จริงผมรู้สึกมันบริโภคน้ำมันจัดๆเลยนะ คือเราเหลือ153ก็คือจากเราวิ่งจากกาลาดวิ่งมาที่โรงไม้นะ ลดไปประมาณ120กิโล แล้วเราง่วงเลย120กิโลเดี๋ยวเราเปิดไฟหน้าหน่อย เดี๋ยวถ้ามันมืดผมจะไม่เดินทางนะเพราะว่าคุณผู้ชมอาจจะมองไม่ค่อยรู้เรื่องมันอาจจะลายตาบวกกับคอมแม่งไม่แรง ถ้ามันมืดเดี๋ยวผมจะกด skip ไปเลยนะครับ skip เรื่องของเวลาเหมือนเราจอดนอนอะ นึกออกใช่ป่ะ จอดนอนแม่งก็เช้าประมาณเนี้ย เอ้ยไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวเราต้องเดิน low ครับผมแล้วใส่ diff lock เข้าไปช่วยนะครับผม โอเคขึ้นครับผม ไม่สาหัสไม่สาหัสบาย หางมันโคตรยาวเลยคุณผู้ชม ดูดิหางยาวมาก ขึ้นแล้วนะขึ้นแล้วนะโอเค ผมก็ปลด diff lock ออกนะครับ เปลี่ยนจากไอ้เกียร์ low มาเป็น auto นะ เฮ้ยทำไมนี้ผมง่วงเร็วจังท่านผู้ชมนี่ก็เพิ่งจะเที่ยงคืนเอง เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาโอเคดิ่งไปเลย ดิ่งไปดิ่งไป ถ้าผมง่วงผมไม่ไหวผมขอจอดนอนปั๊มนะ ไปถึงปั๊มผมขอจอดนะเดี๋ยว EP หน้าเรามาลุยกันไปให้ถึงจุดหมาย ไหววะเนี่ยไหววะเฮ้ย ดูถูกไม่ได้นะ เนี่ยดูถูกไม่ได้นะดูดิ ถึงแม้จะมีแบบ อืดๆเหนื่อยๆช่วงปลายๆนะแต่ว่าเราก็ขึ้นมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ เดี๋ยวเราจะต้องไปไหนต่อวะ ไปปั๊มน้ำมัน ไปจอดปั๊มโหนี่20 นาทีเข้าไปละ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเบื่อซะก่อน ไปจอดปั๊มครับผม จอดปั๊มเลี้ยวขวานี่บอกวะ เลี้ยวนี่บอกวะเอ้ยเบรก ลืมโอเคเลี้ยวนี่ครับผม ไม่ได้ตีวงไม่ได้เผื่อเลยตายจะเลี้ยวพ้นกันไหมเนี่ย ขับพ้นเว้ย โอเค จะขับไปง่วงแล้วว่าท่านผู้ชมผมง่วงแล้วเนี่ย อย่าเร็วมากอย่าเร็วมากอย่าเร็วมากเดี๋ยวเอาไม่อยู่ อย่าเร็วมาก คือถ้าเร็วเกินไปเวลาเราเบรกมันเหมือนกับมันถลายอะมันใช้แค่แบบ ตัวแม่เบรกอย่างเดียวตัวลูกไม่ได้เบรกไง มันก็จะแบบถลายเฮ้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 ยเสียทรงเสียทรง เสียทรงโอ้ยโอ้ยโอ้ย เกือบเน่าครับผมเกือบเน่า เกือบเน่าเกือบเน่า ยังดีนะครับที่ยังแก้ที่ยังเอาอยู่ที่ยังแบบผ่อนอะไรเงี้ย โอเคโอเคจะถึงปั๊มแล้วจะถึงปั๊มแล้วอยากเติมมันแล้วง่วงนอนแล้ว เที่ยงคืนก็ง่วงนอนแล้วเป็นไรเนี่ยท่านผู้ชม ปกติไม่ได้ง่วงเร็วขนาดนี้นะ ปกติอยู่ยาวได้นะโอ้โหช่วงนี้สงสัยเริ่มแก่แล้ว โอเคครับผม โอเคโอเคโอเค โอเค ผม ขอ เติมมัน โอเคครับผมเรียบร้อย ก็ EP หน้าค่อยลุยต่อเนาะอันนี้22 นาทีแล้ว ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยว EP หน้า น่าจะถึงจุดหมายแหละสำหรับ Medium Log 3 อันโอเคครับผมเจอใหม่ EP หน้า EP นี้สวัสดีครับ